สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เดินทางกันต่อเนาะ เมื่อกี้ลงไปที่ห้วยพึ่งนะคะ ตลาดห้วยพึ่งพี่น้อง มีอะไรไปซื้ออะไรมากินเนาะ ซื้อได้ขนมอะไรนะ มาต่อย
ขนมไอ้รังผึ้งกับ
รังผึ้ง
กับไข่เต่า
กับไข่เต่า แล้วก็เมนูไข่นะพี่น้องนะ แล้วก็ไข่
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งนะ กินรองท้อง เพราะว่าเราออกจากบ้านแต่เช้านะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็พายุลมฝนนะ ตอนนี้รถก็เยอะนะคะ ที่ถนน ไม่ได้ทำอะไร อ๋อ อีกกี่กิโลก็ไม่รู้นะคะ กว่าจะถึง ทางนี้ก็มืดฟ้าครึ้มฝนนะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับกระสับกระส่าย พอจะเย็นหน่อยพายุก็มานะคะ ก็พากันโยกย้ายที่นอนเนาะ เข้าไปนอนในห้องนะคะ ลมเย็นๆพี่น้องพอเข้าไปในห้องแล้ว มันอบอ้าวเหมือนเดิมนะ เขาทำถนนใหม่บ่นี่
อืม
ว้าว พี่น้องเอ้ยเขาทำถนนใหม่ ไม่ได้มาตั้งนานนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่เนาะ ต้นไม้นะก็ โอ้ทำถนนรอบต้นไม้ก็เป็น เขาก็ไม่ตัดออกเนาะ
เขาเสียดายมันมันต้นใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ มันต้องตัดออกอะมาต่อยต้นไม้ ใครจะไปทำถนนรอบต้นไม้ ทั้งๆที่มันอยู่ริมถนน
เขายังไม่มีอันตัดมันหรือเปล่าเขากลัวมันลมไปทับอีกฝั่ง
อ่า เราก็เดินทางมาถึงบ้านอันนี้แล้ว
บ้านอันนี้คือบ้านอะไร
บ้านอะไรแล้วพ่อ บ้านอันนี้
เออ ทางไปสหสขัน
อืมแยกไปสหสขัน
อำเภอสหสขัน
แยกไปสหสขันกับคำม่วงใช่ไหม
สหัสไม่ไม่ใช่สห
สหัสขัน
สหัสสขัน
อืม
สหัสสขัน แล้วก็บ้านม่วงอันนี้น้องเราก็เลือกไปบ้านม่วง บ้านมุง
โมไอ้เผลอมาโมมันคือมีเป็นสีโม
อ่านะคะ แยกมาแล้ว ก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางก็
สองชั่วโมง
หลายหลายชั่วโมงอยู่พี่น้องสองขึ้นไปก็หมายถึงหลาย
สองชั่วโมงเกือบสามเลย
หลายชั่วโมงแม่เป็นอะไรวันนี้นะแม่พูดไม่ชัดหลายคำเลยนะ
ใส่ต้องไปฉีดยาคลายเครียดแล้วล่ะ
ก็ยังไม่แจ้งข่าวดีป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ยังเพิ่งแจ้งเนาะได้รับก่อนค่อยแจ้ง
อืม ยังไม่ได้รับเลยจะไปแจ้งจะไปแถลงไม่ได้นะ
นี่ก็
เดี๋ยวมันไม่ได้ตามจำนวนที่เขาระบุมา เพราะว่ามันมีขึ้นมีลง
ไม่รู้ว่าทางบ้านเราฝนตกหรือเปล่ามาแต่ก็ไม่โทรไปหายาย ใช่เขาปิดเครื่องแล้วมั้งเนาะ
ยายเปิดเครื่องบินตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เปิดเลย
ดูนี่แหละจ้ะ
อืม พรุ่งนี้ยิ่งแล้วใหญ่ อู้ดอกอะไรนั่นน่ะสีชมพูซากุระ เมืองไทย
นี่ก็ยกข้าว
หืม
เดี๋ยวข้าวเสร็จแล้ว
หยอดข้าวอ่ะนี่นะ
อืมเสร็จแล้ว
มา
มันออกแล้วนะ
มันเริ่มเขียวแล้วเนาะ
เออ
อันนั้นไถใหม่บอกคุณกุ๊กกล่อม เขาก็เหมือนบ้านเราเนาะ
เขาก็แห้งเหมือนเราแล้วไหม
เออ
แสดงว่ามันครึ้มเฉยๆเหมือนเราแล้วมันก็ไม่ตก
มันไม่ใช่พายุฝนนะมันเป็นพายุครึ้มนะพี่น้องนะ อึมครึม
พายุครึ้มพายุลม
โอ้มีอะไรจะครึ้มได้ขนาดนี้อีกไหม อ่ะพี่น้องสองฝากฝั่งถนนนะ ฤดูกาลนี้ฤดูกาลผลไม้นะผลไม้ป่ามีหมักข้อแลนนะพี่น้อง แล้วก็หมักไฟนะลิ้นจีป่าเนาะแถวบ้านเราเนาะ
โอ้บังมี่
เฮ้ยหมักโอ้ยยายสีบ่มักมังมี <laughs>
มะอันนั้นนะแม่มะส้มๆที่เราก็ว่ากินเองนะ
ก็ หมักข้อแลน
นี่
ขอ
เออนั่นแหละมันมันยังมีมันกำลังแก่
หมักคอยังไม่หมักคอมันยังไม่แก่ยังไม่สุก
มันมันเป็นแล้วแต่ว่ามันยังไม่แก่
หมักคอแลนกับมะคอจะคนละ คนละสีนะพี่น้องนะคนละรูปแบบนะ
ไกลเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่าเราเจอกันได้ยังไงเนาะ
อืม โอ้เจ้าน่ะพูดกวนนะเนาะเจ้าขับรถเพ้อเฮ้ย เจ้าเจ้าว่าเจ้าขับรถใคร
ไกลมากเลย อ่ารถรถเจ้าอะไร
เออ
โชคชะตานำมาให้เรามาเจอกัน
เออค่อยเอารถไถค่อยมาก็ได้
แต่ละออกออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ้านคงจะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่เลย
<laughs> โอ้โห นั่งรถเขายังกล้าพูดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บปวดหมดเลย
แม่แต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 ่เรามาสามคนนะเราขับไม่เป็นสักคนเลยได้
แม่เป็นอยู่ไหน
ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ คืนไม่ได้นอนเลย
อืมเมื่อคืนไม่ได้นอน ไม่รู้ไฟส่องถนนก็ออกแล้วพี่น้องใส่ส่องสว่าง
เพราะว่ามันมืดมืดคึมคึม
มันมืดนะ อืมแจ้งจางปากเลย
ปัดนกหลายแต่
มันมืดจริงๆเนาะนี่เนาะดูยังไงก็มืดนะ
ฟิล์มกระจกเราก็ไม่ได้มืดนะ แต่ว่ามันไม่เห็น
ไม่อากาศข้างนอกนะมันครึ้ม ป๊าดพี่น้องเอ้ยรถติดคนนะคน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  โอ้โหรถหลายพูดภูบักโมบักแตง
ออกมาหกโมงกว่าแล้ว
ตอนนี้ <laughs> เก้าโมง
เออ
โอ้เป็นฮะ เม็ดฝนบ่
อืม
เป็นการเดินทางที่แบบว่านานมากนกเอ้งนะพ่อบ่นั่นน่ะ นั่งกระปุกกระปกอยู่นะ โอ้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  ดอกคูณก็เหลืองอลาม แต่มันแปลก แปลกตาอย่างหนึ่งนะพ่อมาต่อย
อืม
อัน มันไม่เห็นลำมันตั้งขายเหมือนปีที่ผ่านมา
ยังไม่ถึงบ้านมัน
บอก ใช่บอก หรือว่าเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้วเนาะแถวบ้านนี้เนาะ หรือว่าเขาไม่ปลูกมันกัน
บ้านนี้ไม่ ไม่มี
ไม่มีสวนมันบ่
เขาไม่ปลูกมันใช่
มีแต่ทุ่งนา
มีแต่นา
อืมมันมันอีกบ้านหนึ่งใช่ไหม
ใช
ที่ที่ว่าอันปลูกมันนะ
่ ใช่
ตรงนี้เราซื้อมากระทันเนาะ
เลย
ต้นพุทราเขาตัดใบมันทิ้งแล้วนะแม่
อืมอืมอืมใช่ใช่
เหลือแต่ต้นมันแล้ว
ตัดแล้วเหลือแต่ต้น
อ่า แล้วก็รอไปดูบ้านที่มีลำมันนะพี่น้องนะเยอะเยอะเนาะพ่อเนาะ นะก่อนนี่เขาจะตั้งตั้งตั้งไว้ขายนะ
ใช่
ตอนนี้ลำมันเป็นราคามากเลยพี่น้องเอ้ย ที่บ้านไม่รู้เขาซื้อมาจากไหนฮะลำละห้าบาทเลยทีเดียว
ปลูกหรอกลงห้าบาท
ลำละห้าบาท ลำหนึ่งได้กี่ท่อนได้เจ็ดแปดท่อนนี่แหละ อ่ารอดูนะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะไปชมกันในคลิปต่อไปนะคะว่าบ้านไหนที่ลำมันเยอะเนาะ เห็นชาวบ้านเขาสั่งลำมันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เขาบอกมาจากอุดรนะ เพราะว่าที่บ้าน หลังหนึ่งเนาะเขามี ลูกเขยนะคะ ที่อุดรเช่นกันนะ
อันนี้ยังเขตกาฬสินธุ์อยู่นี่
อันนี้เขตกาฬสินธุ์อยู่บ่
ใช่
เขาเอาลำมันมาขายอะทีละหกล้อเลยนะคะ
ยังไม่ถึงอุดร
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าบ้านไหนจะมีลำมันหลาย เดี๋ยวเราจะขนมาขายบ้างนะพี่น้องนะ ลำละห้าบาทเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ